สวัสดีค่ะ คุณมีคุณค่าเสมอเมื่อคุณรู้จักรักตัวเอง ไม่มีใครอยู่ที่เดิมตลอดเวลา ถ้าเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ถึงเวลาก็ต้องเดินต่อไป กฎของความสุขมันไม่ได้มีอะไรยากค่ะ คือการไม่ฝืนเท่านั้น อยู่กับความจริง ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยวาง ชีวิตไม่มีอะไรยุ่งยาก เป็นเพราะเราคิดมากจึงเพิ่มความยุ่งยากให้กับชีวิตของตัวเอง อย่าลดคุณค่าของตัวเอง เพราะคนอื่น จงมั่นใจและก้าวต่อไปเพื่อตัวของเราเองค่ะ คนที่รักกันจริงๆนะคะ เขาจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจ เขาก็จะไม่ทำกับเราค่ะ บางทีเราก็ไม่อาจจะรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไร เพียงแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ สิ่งที่เห็นว่ากำลังนิ่ง ใช่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงซ่อนอยู่ สิ่งที่เห็นว่ากำลังจะจบลง ก็มีการเริ่มต้นแฝงอยู่เสมอ ให้คิดซะว่าทุกๆวันนะคะ ที่เริ่มลืมตาขึ้นมา นั่นคือโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อให้ภูเขาสูงกั้นขวางไว้เป็นกำแพง แต่ใจถ้าเราไม่สิ้นแรง เราก็จะข้ามไปยังฝั่งฝันได้เสมอนะคะ บางทีเราอาจจะเจ็บปวดระหว่างทางที่กำลังเดินแต่จงจำไว้ว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญมันคือทางเดินที่เราเลือกเองค่ะ การให้อภัยนะคะ คือการดับไฟในใจเรา ส่วนใครจะสำนึกผิดหรือไม่นั้นก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมของเขาค่ะ อย่าปล่อยให้ใครขโมยความสุขของคุณ จงเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีก่อนที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเคยมีค่ะ กฎข้อหนึ่งของการใช้ชีวิตคือการอย่าพยายามทำให้ทุกๆคนพอใจ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ และมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเกินไป ดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะของการดำรงชีวิตก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน แต่หากไม่สามารถช่วยใครได้ ก็จงอย่าไปทำร้ายให้ใครเดือดร้อนก็พอค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าเราไม่เจอวิกฤตชีวิตก็คงไม่มีเราในวันนี้ การที่เราเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดากลายเป็นคนที่เข้มแข็งและรู้ค่าของตัวเอง กลายเป็นคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และดีขึ้นในทุกๆวัน และพร้อมที่จะกางปีกอันอบอุ่น ปกป้องดูแลคนที่เรารัก ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีๆ แล้วเราก็จะขอบคุณวิกฤตของชีวิตที่ผ่านมาของเราค่ะ สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าคนอื่นอาจจะไม่เห็น สิ่งที่เราเป็นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ สิ่งที่เราเจอคนอื่นอาจจะหาไม่ได้ สิ่งที่เราเข้าใจคนอื่นอาจจะคิดไปอีกอย่างก็ได้ และสิ่งที่เราคิดต่าง คนอื่นอาจจะไม่คิดอย่างเราก็ได้ คนรู้ใจอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ยังรู้ใจ คนเข้าใจแม้ไม่พูดกันก็ยังเข้าใจ คนถูกใจทำอะไรไม่ถูกก็ยังถูกใจ แต่คนไม่ถูกใจทำอะไรก็ไม่ตรงใจ คนปิดใจอธิบายอย่างไรก็ไม่เข้าใจ คนเอาแต่ใจอยู่ใกล้ๆก็เหนื่อยใจค่ะ ส่วนคนหยุดใจไม่ต้องทำอะไรเมื่อพบกับความสงบก็สุขใจเป็นอย่างยิ่งแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ